สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี สื่อวีดิทัศน์ ชุดส่งเสริมสนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกัน พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบ ตอน ปัญหาภัยยาเสพติด ว่าแต่ว่า ยาเสพติดคืออะไรนะ ยาเสพติด หมายถึงยา หรือสารเคมี หรือวัตถุชนิดใดๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ หรือจากการสังเคราะห์ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายไปแล้ว ไม่ว่าจะโดยวิธีการกิน การดม การสูบ การฉีด หรือวิธีใดๆก็ตาม ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมและตกอยู่ใต้อำนาจ หรือเป็นทาสของสิ่งนั้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจค่ะ โดยโทษและพิษภัยของยาเสพติดจะมีด้วยกันสามประการใหญ่ๆนะคะ ประการแรก โทษทางร่างกายและจิตใจ ประการที่สอง โทษต่อครอบครัว และประการสุดท้าย โทษที่ก่อให้เกิดกับส่วนรวมและประเทศชาติ โทษทางด้านร่างกายและจิตใจ เมื่อคนเราเสพยาเสพติดติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะก่อให้เกิดโทษทางด้านร่างกายและจิตใจดังนี้ อวัยวะต่างๆของร่างกายจะเสื่อมโทรมลง เสียบุคลิกภาพ ร่างกายของผู้เสพจะอ่อนเพลีย ซูบซีด หมดเรี่ยวแรง เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ถึงขั้นอาละวาด จิตใจไม่ปกติ และควบคุมตนเองไม่ได้ค่ะ โทษของยาเสพติดที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ผู้เสพยาเสพติดมากๆ จะไม่สนใจดูแลครอบครัว ทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สิน เงินทอง ฐานะทางครอบครัวก็จะยากจนลง ไม่ได้ทำงานจึงขาดหลักประกันของครอบครัว และขาดรายได้ สูญเสียสมรรถภาพในการหาเลี้ยงครอบครัว โทษของยาเสพติดที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับส่วนรวมและประเทศชาติ ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรม ปล้นชิงวิ่งราว ข่มขืน เกิดการกระทำที่ผิดศีลธรรมเพื่อให้ได้มาซึ่งยาเสพติด สูญเสียแรงงานโดยไร้ประโยชน์ บั่นทอนประสิทธิภาพในการทำงาน ส่งผลต่อเศรษฐกิจ รัฐสูญเสียกำลังคนงบประมาณจำนวนมหาศาล เพื่อใช้ในการป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้ติดสารเสพติดค่ะ เรามีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดมาฝากค่ะ หนึ่ง รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สอง การคบเพื่อนควรเลือกคบเพื่อนที่ดี สาม ไม่ริเริ่มทดลองเสพสิ่งเสพติด และสุดท้ายมีทักษะในการปฏิเสธหากถูกชักชวนเสพสิ่งเสพติดนะคะ สื่อวีดิทัศน์ชุดนี้ อำนวยการผลิตโดย นางไตรพดา โปติบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี